ค่ะสวัสดีนะคะวันนี้เรามานั่ง ชมน้องหอยอีกครั้งนะคะ นี่นะคะ เราเอาผักตบชวาจากคลองนะคะมาใส่ไว้ในนี้นะคะเพื่อเป็นอาหารให้น้องหอยนะคะนี่นะคะ น้องหอยนี่นะคะแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็กินหมดนะคะ เห็นไหมคะหอยกำลังออกแล้วนะคะ นี่ด้วยนะคะ โอ้โหนะคะสวยงามมากนะคะนี่ผักตบนะคะเราไปเอาจากคลองหลังบ้านนะคะเขาขึ้นเราก็เอามาใส่ไว้ในนี้นะคะ เพื่อที่จะให้น้องเขานะคะน้องหอยนะคะได้กินนะคะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะน้องหอยกินหมดนะคะ นี่นะคะผักตบชวา นี่นะคะเห็นไหมเลี้ยงเขาจะมีอาหารนะคะพวก ผักพืชนะคะเขาก็กินนะคะเขาจะได้ไม่ไต่ขึ้นมาข้างบนนะคะอยู่ตรงนี้นั่นแหละค่ะ ไม่มากัดต้นไม้นะคะมีนะคะบางครั้งอ่ะ ก็เป็นหอยเนี่ยแหละค่ะ เขาไม่มีอาหารเขาก็เลยจะต้องมากิน มากินแบบว่า มากินผักนะคะ กัดผักพืชหมดเลยนะคะ เป็นหอยนะคะนี่นะคะ แล้วก็มาให้ชมนะบรรยากาศนะ วันนี้อากาศร้อนมากนะคะเราก็จะไม่ให้ อันนี้เป็นเลนนะคะ ค่ะเพราะว่าเราต้องเอาน้ำออกมั่ง ค่ะเพราะในบ่อนี้นะคะ เขาบอกมีปลาไหลแต่มันยังไม่เห็นเลยนะคะ มีอยู่ข้างในนะคะเพราะเดี๋ยวหายใจไม่ออกนี่นะคะ ค่ะเราไปเอาผักตบชวาจากคลองมานะคะมาใส่ มาชมบรรยากาศนะคะตอนนี้แดดมันก็เยอะนะแดดร้อนนะคะ เราเดี๋ยวก็ฝนจะต้องตกแน่นอนถ้าแดดแบบนี้นะคะ ฝนตกนะคะดูเห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูแดดนะคะ แดดร้อนเปรี้ยงๆเลยนะคะเนี่ย แดดท้องฟ้าแบบนี้นะคะ ฝนตกแน่นอนเลย นี่นะคะ เรามานั่งชมตรงนี้ดีกว่านะ มาดู เสียงแอร์ดังหน่อยนะคะเพราะนี่มันติดกับแอร์นะคะสระน้อยๆนี่ติดกับแอร์เห็นไหมคะแอร์อยู่ตรงนี้นะคะพัด เพราะอากาศมันร้อนมากนะคะ ค่ะนี่นะคะ น้องหอยนี่เนี่ยมีมากมายนะคะเราไม่ได้เอาเขามากินเลยเลยค่ะเราเลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ ทำให้ร่างกายเราได้ดูธรรมชาตินะคะไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดนะคะเราอยู่ในกรุงเทพเราก็ได้มีธรรมชาติในบ้านนะคะ ดูนะคะ สบายหูสบายตาไม่เหน็ดเหนื่อยนะคะ นี่เราก็ ชมน้องหอยเขานะ ไม่ต้องเอาให้เขาออกนะคะเอาหาเป็นผักนี่ก็หาเป็นวัชพืชนะคะให้เขากินนะคะเขาก็จะได้กินนะคะปลาเสียวปลาตัวเล็กๆเยอะมากเลยนะจ๊ะ ค่ะนั่งฟังนะคะ นี่นะคะ ถ้ามาชมนะคะ เยอะมากเลยจ้ะ แล้วก็นี่นะคะเราก็จะ ค่ะ ค่ะ แต่เรามาพักผ่อนด้วยเนาะ ตรงนี้นะคะมันก็ดูแบบว่าไม่ให้เรา ไปเครียดอะไรข้างนอกนะคะ อากาศร้อนๆนะคะ ก็มาดูต้นไม้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราไปหามาไปเอามาจากคลองใหญ่นะคะผักตบชวานะคะ เอามาไว้ให้น้องหอยนะคะเขาได้กินนะคะเขากัดกินค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขกับธรรมชาตินะคะ บุญรักษาภาคคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ